Oh,
ฮัลโหล สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
<laughs> บิเดีย วันนี้พาน้องบิเดียมาว่ายน้ำจ้ะนี่ใส่ชุดบิกินี่สวยมากเลย สีเหลืองอ่อยลอย <laughs> ไปไปเข้าไปว่ายน้ำหนุน นี่จ้ะจะว่ายน้ำค่ะ ข้างในค่ะ นี่ค่ะบรรยากาศข้างในจ้ะ เด็กๆเยอะมากเลยจ้ะเล่นน้ำอย่างสนุกสนานเนาะ นี่ค่ะ คนไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่ค่ะวันนี้ สวัสดีค่ะ พาเด็กน้อยมาว่ายน้ำจ้ะ เอาเราจะไปว่ายน้ำก่อนเยอะใช่อู้ไหนไหนไหนมัดผมก่อน มัดผมก่อนลูกมัดผมก่อนดีๆก่อนย่านี่ไปเอ๊ะไปไปไปละเดี๋ยวไปว่ายน้ำ ไปว่ายน้ำไหมเราไปว่ายน้ำไหมคะบิเดียอยากขึ้นไปด้วยจ้ะลึกตัดโอ้ได้ไหมขึ้นได้ไหมอยากขึ้นไปหาเขาแล้วจ้ะขึ้นไม่ได้แล้วบิเดีย <laughs> เอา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 ได้หรือเปล่าเนาะเข้ามาโอ้โหโอ้รับมันไป ไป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 ไม่ไปโอ้
Ja, watertrappen. Zie je?
อ้าว
<laughs> Goed zo.
กูโชบิเดียพอยัง <laughs>
Wow. <laughs>
โอ้ยบิเดียชอบมากเลย
In je gezicht, hè? Hey. <laughs> Wat doe je, Lydia?
น้ำเข้าปากแล้วบิเดีย มาพักกินนมก่อน อู้เด็กเยอะมากเลยจ้ะ เสียงดัง อ่ะ อร่อยไหมลูก เอากล้วยไหม Even banaan drinken เอาสิ
Banaan, banaan drinken? <laughs>
โอ้ย แม่บอกว่าดื่มกล้วยไหม โอ้ย <laughs> ป้าป้าหัวเราะละ
Mama, mama, mama.
ขอกินกล้วยสักคำก่อน เนี่ยจ้ะ กล่องปิกนิก มีแต่คุกกี้ของบิเดียจ้ะ ส้ม
Zo, en bij papa zitten.
แล้วก็ของน้องบิเดียหมดจ้ะ โอเบียร์ด้วยเบียร์ ไม่มีแอลกอฮอล์จ้ะเบียร์
Kom maar, bijt maar.
คุโซ นี่ มิสกินครับ <laughs> กัดแล้วลูกกัด เออ คุโซ
Wow.
ไปไหน อันนี้ อันนี้
Aha.
โอ้บิเดียอยากกินเบียร์ <laughs> โอ้ยบิเดียอยากจะกินเบียร์แล้วจ้ะ คุโซ <laughs> เมาเมา กินกล้วยแล้วเร็ว banaan อ่ำอ่ำป้าป่า Even banaan geven
Aan. Lydia, kijk eens.
โอ้ deze vindt ze lekker hoor.
Wil je deze nog?
เอาโอ้เอานี้เอานี้ป้าป้า ze wil deze maar
Zal ik openmaken?
อืม
Kom maar, zelf vasthouden.
Die vindt ze lekker. Goed zo. ดูดอย่างเร็วเลย
Lekker? Ja, veel gezwommen, hè? Ben je koud. En dan heb je trek. Lekker gezwommen, hè?
<laughs> อ่ะ กินให้หมดเลยลูก คุโซ Straks we gaan naar ประนอมฮะ
Mhm.
เดี๋ยวอีกสักพักจะพากันไปเอากับข้าวร้านพี่ประนอมจะสั่งสั่งกับข้าวร้านพี่ประนอมเอาไว้ค่ะ ใกล้ๆกันเนี่ยค่ะ เราจะพากันไปเอากับข้าวก่อนจ้ะร้านพี่ประนอมค่ะกิฟสั่งเอกับข้าวเอาไว้ร้านพี่ประนอมจ้ะนี่ค่ะ หมู่บ้านสตีนค่ะ อยู่ใกล้ๆเมืองเลียววาเดนจ้ะนี่มีร้านอาหารไทยอยู่ร้านเดียวค่ะ ร้านพี่ประนอมค่ะ อร่อยมาก กิฟเคยมาแล้วจ้ะครั้งหนึ่งเนาะนี่ค่ะในหมู่บ้านเขาค่ะ Deze in de centrum ja papa
Mhm.
อันนี้เป็นกลางใจกลางเมือง เอ้ย ใจกลางหมู่บ้านเขาค่ะเนี่ย
Dat loopt door, hè, daar hebben de winkels.
เออ โอ้นี่มี โอ้นี่รถพี่ประนอมจ้ะ Thai restaurant อันนี้ส่ง ส่งถึงบ้านเลยค่ะ <laughs> นี่นี่นะคะ หมู่บ้านเขาเนาะ หมู่บ้านใหญ่อยู่จ้ะแต่ว่าอันนี้มันอยู่ในเออกลางหมู่บ้านจ้ะนี่แหละค่ะในเมืองเขาก็จะมีร้านค้าเยอะแยะค่ะ แล้วก็มีดอกทิวลิปด้วยจ้าเฮ้ย heb ook tulipen
Ja, daarom.
And what is this Diman
Ik weet het niet.
<laughs> ผู้ชายคนนี้เป็นใครคะ
De
เอ๊ะ
dichter.
ลิกเตอร์
Friese dichter en schrijver.
โอ้
Je rijdt het boek, dat staat daar.
Ja, ik weet het niet. กิฟไม่รู้จักหรอกจากใคร <laughs> นี่เนาะ เห็นสวยดีค่ะ
Grote neus ook, hè?
<laughs>
Hetzelfde mij.
โรเบิร์ตบอกว่าจมูกใหญ่เหมือนกับโรเบิร์ตเลยเขาบอก นี่ฝั่งนี้ก็จะเป็นบ้านในเมืองนี่แหละค่ะ ในสตินไหนดูสิ นี่แหละค่ะเนาะ บ้านในเมืองส่วนมากก็เก่าแล้วจ้ะ นี่ธงชาติไทย เดี๋ยวกิ๊บจะเข้าไปเอากับข้าวก่อนจ้ะ บิเดียเอาผมออกอีกแล้ว
Heb je honger?
นี่ค่ะกิ๊บไปซื้อไอ้นี่มาจ้ะ ไปซื้อกับข้าวบ้านพี่ประนอมมาจ้ะกันป๊าป๊ากันเดี๋ยวเอาไป
Mhm.
นี่สั่งไก่ผัดเม็ดมะม่วงค่ะ ให้
Oehoehoe.
โรเบิร์ตของชอบเลย <laughs> แล้วก็นี่ค่ะสปาเกตตี้ อันนี้พี่ประนอมแถมมาให้น้องบิเดียค่ะ น่ารักมากเลยนะคะ อันนี้ก็ข้าวแล้วก็อันนี้ค่ะ มีเป็ดจ้ะ กันใหญ่ open มาจ้ะ
Mhm.
นี่ค่ะมีเป็ดเนาะโอ
Oh,
้
jeetje.
อันนี้เยอะมากเลย โอ้โห ใหญ่มากเลยจ้ะนี่ โอ้แล้วก็อันนี้ค่ะ ข้าวเกรียบกูปุ๊กพี่ประนอมก็ให้มาฟรีค่ะ แล้วก็แถมพริกมากินกับไอ้บะหมี่ด้วยจ้ะ กิฟสั่งบะหมี่เป็ดไปเมื่อเช้า โอ้โห heel groot <laughs> ฮัลโหล เอ่อเด็กเกาหลีกินข้าวไหมคะ ยุ่งไหมยุ่งอ่ะโอ้ย มาจะมากินบะหมี่ โอ้โหบะหมี่เป็ดจ้ะย่าบะหมี่เป็ดจานเบ้อเร่อเลยบิเดีย น้องย่าสวัสดีค่ะยัง สวัสดีค่ะ มากินบะหมี่เป็ดกับน้องบิเดียจ้า นี่จากกิ๊บไปสั่งเองกับร้านพี่ประนอมเนาะ ใหญ่มากเลยค่ะ โอ้ กัน samen eten ย่า เมื่อกี้กับอุ่นไม้ร้อนๆแล้ว น้องบิเดียอ้วกจ้ะ โอ้ เป็นอะไรไม่รู้
Heel veel.
อืม
<laughs>
ก็เลยได้เปลี่ยนเสื้อค่ะ Nee even vertellen Bidia is beter overgeven
Mhm. Mhm.
เอาหนูเอาคุปุ๊กมาลูก อยู่ดีก็อ้วกจากเอก็เลยเย็นอีกแล้ว กินแบบนี้เลยจ้ะ กินเย็นๆนี่แหละ อืม ไม่อุ่นแล้วค่ะ โอ้เล็กกับป้าป่า
Wil jij wat spaghetti?
อันนี้โรเบิร์ตก็ชอบมากค่ะ ไอไก่ผัดเม็ดมะม่วง ดูจ้ะ โห เป็ดยังไม่ตายนะนี่ Heel veel แล้วก็สปาเกตตี้น้องบิเดียด้วยจ้ะพี่ประนอมก็ให้มาฟรีค่ะ น่ารักมากเลย
Wil je ook wat spaghetti?
ย่า
Kijk eens. Lydia.
ป้าถั่ว เยอะมากเลยค่ะ
Mmm. Lekker.
เป็ด ว้า
Ik ben benieuwd.
Je kan ook eten, schat, hoor. Je kan proeven. De eend.
De dak.
อือโอ้โห
Met.
Echt lekker.
Mm.
ป้าดอร่อยมากเลยค่ะ บะหมี่หน้าเป็ด
Noedels.
กินทั้งบ้านก็นี่จะได้เลยเนี่ย Heel veel อืมอืม
<laughs>
อื
Ting.
ม ดีนะไม่ใช่พริกผง อืมอืม
Mm.
อืม นี่จะซื้ออันนี้มาด้วย อันนี้ของเพื่อนก็มีจะ ผัก
Chop, chop.
นี่ค่ะ ผักอีตู่ค่ะ
Heel veel.
ผักแมงลักบ้านเราจะกำละสามยูโรค่ะกำละหนึ่งร้อยบาทใหญ่มากจ้ะ กิบเอาไว้แกงเห็ดจ้ะ ถ้าไม่แกงเห็ดก็แกงหน่อไม้ แล้วก็ผักเพื่อนสั่งมาจะผักอะไร ผักอะไรก็ไม่รู้นี่ นี่โอ้ย เอาไว้ผัดน้ำมันหอยจ้ะ เดี๋ยวอยากให้ดูจ้ะ สวยมากเลย อันนี้เพื่อนสั่งมาค่ะ เดี๋ยวเขาจะมาเอาที่บ้านจ้ะนี่ ไอแอมสั่งจ้ะนี่ สวยมากเลย พี่ประนอมบอกว่าผัดน้ำมันหอยอร่อยเลย เนี่ยแต่ว่ากิ๊บเอาแต่ผักแมงลักมาจ้ะ อ่ะเอาไว้ก่อน อุ้ยเล็กเกิน อร่อยไหมลูก กูปุ๊ก ป้าเนี่ยป้าประนอมเอาให้อร่อยไหมคะ
Spaghetti?
โอ้ย มาจ้ะเดี๋ยวกิ๊บ กินไอ้นี่ <laughs>
Is jouw spaghetti lekker, Lydia? Even proeven.
อืม ป๊อด
Hm.
มัน so lekker อร่อยมากเลย
Smaakt ook goed hoor.
เนี่ย
Ja, spaghetti.
โอสปาเกตตีก็อร่อยโรเบิร์ตบอก
Ja. Ja, deze smaakt ook goed.
อื ม
Heel veel kip, hè? Heel veel kip.
โรเบิร์ตว่า
Hm?
แล้วก็ผัดเม็ดมะม่วงหิมพานต์ก็อร่อยจ้ะ เนี่ยแล้วก็ไก่ได้เยอะมากเลย พี่ประนอมทำยาป้าประนอมทำกับข้าวอร่อยไหมคะ
Hm. Lekker uh, Pranom.
เล็กเกิดประนอมโรเบิร์ตบอก
Sep, sep.
แซ่บเบอร์พี่ประนอมเขาทำกับข้าวอร่อยจ้ะ
Kijk eens.
อืม
Kroepoekje.
ปาดเอาไหมปักเบาเหรอสนุก
Komt goed.
โอ้ยปากแดงจังเลยอืมเอาสปาเกตตี้ไหมลูกอืม
Ze vindt het ook lekker hoor.
เดี๋ยวเอ๊ะเป็นพูดไหมอืมสปาเกตตี้ก็อร่อย Lekker เนาะ
Mhm.
เอาสปาเกตตี้อร่อยมากเลยเบียร์ครับอย่า mix met saus beter ก้าสวัสดีค่ะเหรอคะสอนสวัสดีแบบนี้จะบีเดียแบบมือไม่ไอ้นี่เลยอายไปร้านพี่ประนอมก็อายจ้ะ <laughs> อายพี่ประนอมเขาเป็นสาวแล้วเดี๋ยวหนูเอาบะหมี่มาลูก
Even wachten, een kroepoekje.
ข้าวเกรียบบีเดียเอาเป็ดไหม
En je gerecht voor twee personen, drie personen.
เออ โรเบิร์ตบอกว่าอย่างเดียวกินได้สองสามคนเลยโอ้พี่ประนอม <laughs> จิ๊บนึกว่ากินบุฟเฟ่ต์แล้วจ้ะเนี่ยป้าดชนเล็กอะอืมเส้นไหม <laughs> ใหญ่มากเลยยาวมากเลยเส้นอืมอือหือ
Kijk eens.
So lekker.
Kijk eens. Wat?
อ่าครุกปุก
Lydia?
อ้าวกระลูกเนี่ย
Wat? Ja, maar je moet ook pasta eten, schat. Hey, niet alleen kroephoek. Oh, heel goed.
อืม
Ja. Even spelen met kroephoek.
กินข้าวด้วยลูกไม่ใช่กินแต่ข้าวเกรียบ
Mm.
น้องบิเดียชอบกินข้าวเกรียบแต่ชอบมากเลย
Oh.
โอ้ยเอาไว้กินอีกจะพรุ่งนี้เนาะอีกเฮาอีกบัวว่าฟอร์มอรักเนาะ
Mm-hmm.
หรือไม่ก็รอบดึกจ้ะ
Toch niet alles, oh wel.
ฟันฟอร์ตินเอืออาฝน หืม โอ้โห so lekker อร่อยมาก
Ja, kijk eens.
อ้ำก่อนเร็วๆอืม
Oh, kroephoek. Eerst kroephoek.
อร่อยไหมกูปลุกสกัด
En hoe noem je dat?
อืม
Noedels met uh,
บะหมี่
bami, met noedels, met uh,
<laughs> บะหมี่ is บะหมี่
de duck. De, ja, met de duck.
Met eh de ja de end
Mm-hmm.
บะหมี่เป็ด โอ้ยบิเดียเอ้ยมากินช่วยกันหน่อยบิเดีย <laughs> ย่า บิเดียเฮาเอ้ยเฮลมามา ย่า
Oh. Even pakken, anders je shirt is rood. <laughs>
พากันไปว่ายน้ำจ้ะ
Mm.
พอว่ายเสร็จแดดออก
Nog een stukje.
พอมันมันไม่แดดมันก็ไอ้นี่จ้ะพอมันไม่แดดมันก็เย็นๆอยู่เนาะ กิฟให้น้องบิเดียว่ายแป๊บเดียวค่ะก็ขึ้นมาเลย
Een klein beetje pikken.
เพราะว่าถ้าว่ายนานเดี๋ยวบิเดียช็อก <laughs> น้ำบ้านเขามันยังเย็นอยู่จ้ะ อืม อืม Dankjewel. Mm. Ik heb allemaal op.
Oh, heel goed.
Ja. ไหน บอกคุณลุงคุณป้าที่ไปว่ายน้ำสนุกไหมคะ โอ้ยคานรอบเลยจ้ะ ได้ที่คาน ได้ที่คานอย่างดีเลย เยี่ย
Een beetje rijst nog. Wil je nog wat rijst erbij?
แต่ นี่ โอ้โรเบิร์ตถามว่าเอาข้าวไหมไม่จะไม่ อืม Zo lekker. Oh. อืม <laughs> อืม Water?
Druk met kroepoek.
Spaghetti.
Hm.
ได้กินครูปุ๊กนี่ ได้กินมัน เออได้กินข้าวเกรียบนี่ Bidia ไม่เอาอะไรเลยนะ Bidia
Hoeveel dagen ga je opeten? <clears throat> Drie.
ดีดาคุณปนาผลอบ
Mhm.
โรเบิร์ตถามว่ากินกี่วันจ้ะกี้บอกว่าเดี๋ยวตอนเย็นก็หมดแล้ว <laughs> เดี๋ยวดูทีวีไปแล้วก็กินอีกจ้ะ
<laughs>
<laughs> ย่า
Ja. Lekker hè, kroepoek. Bidia. Oh, mooi knopje hè. Vieze vinger heb jij.
อืม แซ่บเวอร์ไปเยอะไหม Ook lekker papa.
Mhm. Ja.
Honger ja. Iedereen heeft honger.
Kijk, Bidia.
พากันหิวข้าวจ้ะ
Oh, Bidia. Wat is dit? Oh! Ook pasta eten.
ไหน <laughs> ไม่เดี๋ยวบอก
Ze weet al wat lekker is. <laughs> Kan niet alleen maar kroephoek, hè, schat? Hoi.
หนูกินแต่ข้าวเกรียบไม่ได้เลยลูก อะไรติดเสื้อ นั่งดีๆสิ เออ นั่ง นั่งดี นั่งหันหน้าไปหาคุณลุงคุณป้าหน่อยค่ะ นั่งเย้เจ็บ
Ik wil ook pasta, lekker.
พาสต้าอกเล็กเลยโรเบิร์ตบอกพาสต้าก็อร่อย Yeah.
Zie, ik heb pasta voor jou. Deze. Die is ook lekker, toch? Nee?
พาสต้าก็อร่อยลูก ไม่เอาเลย
Hm.
<laughs> ป๊าป๊าวันนี้
Laat maar. <clears throat> Hm.
De een is heel lekker.
Dit zijn nootjes, hè?
เป็ดก็อร่อยจ้ะ พี่ประนอมเอาพริกผงมาให้ไม่ใส่แล้วจะอร่อยแล้ว ฮัลโหล
Dat is gemixt, die
อืมอืม
nootjes. Hm?
เดี๋ยว เฮ้ยบินดา
Maar ze, ze hebben iets gemixt of zo. Ik weet niet.
Wat is dat? เออถั่วลิสงถั่วลิสงเนี่ย
Lekker.
<laughs> หูค้าเดินเบลเยียม
Nummer één. <clears throat>
โรเบิร์ตชอบกินเบียร์เบลเยียมค่ะ
Jammer, deze is heel duur in Thailand, hè? Jammer. seven eleven verkoopt ook, hè?
อืม ประเทศไทยแพงจากฮูค้าเดิน
Hm.
เซเว่นนี่ พอไปเที่ยวที่ประเทศไทยโรเบิร์ตไปเห็นฮูค้าเดินที่เซเว่นผู้แพงเขาบอก <laughs> กินเบียร์ไอเบียร์ไทยดีกว่าเนาะ Thaise Bier beter toch?
Zijn, hè? Leo.
สำหรับวันนี้เราต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ ขอบคุณทุกคนที่ติดตามนะคะ เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ บ๊ายบายค่ะ สวัสดีค่ะ
Paradiso.
บ๊ายบาย